วินิจฉัยว่าเราจะแปล ก่อนหรือแปลหลังก็ได้ มาดูประโยคต่อไป ตาโตอัฏฐมาเสสัมปเต ครั้นเมื่อเดือนด้วยทั้งกึ่งในความรู้สึกเนี่ยมันจะขัดนะ เดือนด้วยทั้งกึ่งคืออะไรครับ เดือนครึ่ง ไม่ใช่ครึ่งเดือนนะครับเดือนด้วยทั้งกึ่ง ถ้าความรู้สึกของเราก็บอกว่าเดือนครึ่งแต่จริงๆแล้วหมายถึงสิบห้าวัน อัฏฐมาเสนะครับคือครึ่งเดือนครั้นเมื่อกึ่งแห่งเดือน หรือครั้นเมื่อ เดือนกึ่งหนึ่ง กึ่งแห่งเดือนมันจะง่ายสัมปัตเตถึงพร้อมแล้วปัตตะนะครับแปลว่าถึงพร้อมแล้ว เอ่อต่อไปอัญญาสีครับศัพท์ว่าอัญญาสีแปลว่าอะไร ได้รู้แล้วอะไรธาตุในความรู้ อะไรธาตุครับ ยาธาตุนะครับเนี่ย ทำไมพระโกณทัญญะจึงชื่อว่าพระอัญญาโกณทัญญะ เพราะในขณะที่พระอัญญาพระโกณทัญญะได้บรรลุธรรมเนี่ยพระพุทธเจ้าได้เปล่งอุทานว่า อัญญาสิวัตโพโกณทัญโยอัญญาสิวัตโพโกณทัญโยก็คืออัญญาสิตัวนี้ ซึ่งอัญญาแปลว่าได้รู้แล้วได้รู้แล้วนะครับ ศัพท์ต่อไปนิพพตคเนเอวะศัพท์นี้จะต้องขึ้นฉัฏฐีวิภัตติเสมอ แต่เราไม่ต้องโยกนามขึ้นมา สามารถแปลได้เลย นะครับไม่ไม่โยกขึ้นมาอัตโนนิพพตคเนเอวะ เนี่ย ในขณะนะครับในขณะแห่งตน บังเกิดแล้วนั่นเที่ยว นะครับ คือเราไม่จำเป็นต้อง ขึ้นตัวอัตโนมาแต่ให้เข้าใจว่าทุกครั้งที่มีคเนและก็ตะปัจจัยแบบนี้เนี่ย มันจะต้องเรียกหาคำว่าแห่งเสมอนะครับมันเรียกหาคำว่าแห่งเสมอมันจะไม่แปลลอยๆนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นจุดยากอีกจุดหนึ่ง ที่สวายเห็นแล้วกิริยังเนี่ย ให้แยกศัพท์เพื่อแปลได้นะ ทิสวาเห็นแล้วกิริยังซึ่งกิริยาอัตโนอันตนกตะกทำแล้วปัฏฐายะจำเดิมเนกขัมมนะโต เนกขัมมะโตแต่การบวชแต่การบวชจะมายากตรงอัตนากตะกิริยังเนี่ยครับมันจะแปลไม่ได้แล้วทำให้เสียสองคะแนนนะ เสียสองคะแนนนะครับ ในเลขในก็ไม่มีอะไรตัดสมิงคเนมัคคะมุนหะอ้าวมัคคะมุนหะปุริโสครับ วิยะตัวนี้นี่ ถ้าใส่เป็นอุปมาวิกติกตามาก็จะแปลได้ง่ายขึ้น กว่าแปลเป็นวิกตอุปมาอย่างอื่นนะ ถ้าเราขึ้นหุตวามาทุกครั้งที่ขึ้นหุตวามาตัวข้างหน้าต้องแปลว่าเป็นเลยนะครับ เป็นผู้ ราวกะว่าบุรุษผู้หลงแล้วในหนทาง เป็นผู้ราวกะว่าบุรุษผู้หลงแล้วมุนโหหลงแล้ว มุหธาตุในความหลง แล้วก็หุตวาเป็น ทีนี้ถ้าเราไม่ขึ้นหุตวามาเราจะแปลตัวนี้เนี่ย แปลตัวนี้ว่าอันว่า ละแล้วซึ่งอัตภาพนั้นราวกะอันว่าบุรุษผู้หลงแล้วในหนทาง อย่างนี้ก็ได้นะครับแปลได้สองอย่างที่ ที่มันง่ายนะสองอย่างนี้ ถือว่าง่าย เป็นผู้ราวกะว่าบุรุษผู้หลงแล้วในหนทางหุตวาเป็นแล้วก็ราวกะอันว่าบุรุษผู้หลงแล้วในหนทาง อ้าวนะครับมาดูในเลขในนี้ พันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญในประโยคนี้นี่ตัดประโยคให้ได้ก่อน อาคโตมหิแยกศัพท์เป็นว่าอาคโตกับอัมหินะครับ พันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญ อหังอันว่าเรา มัคคะมุนหะปุริโส เป็นบุรุษผู้หลงแล้วในหนทาง อาคโต อยู่หน้าคาดว่ามีว่าเป็นเป็นผู้มาแล้ว ทูระโตวะแต่ที่ไกลเที่ยว อัมหิย่อมเป็น อัมหิย่อมเป็น ตรงนี้ให้ระวังการแยกศัพท์ที่อาคโตมหินะครับอาคโตมหิ มาดูประโยคต่อไป พันเตปนะพันเตข้าแต่พระองค์ผู้เจริญปนะก็อโยอันข้าแต่ท่านผู้เจริญปนะก็อโยอันว่าพระผู้เป็นเจ้าเอกะโกวะผู้ผู้เดียวเทียววสติ ย่อมอยู่อิมัสมิงฐาเนในที่นี้กิงหรือ อัญโยโกจิ อันว่าใครใครอัญโยปีแม้อื่นอัตถิมีอยู่หรือ อิติดังนี้ นะครับ นั่นก็ แล้วก็ไหลลงมาตรงนี้อีกสักนิดเล็กน้อยนะครับมาดูในประโยคนี้ ตัวนี้นี่เสียหกคะแนนครับให้ระวังด้วย อุโปสถาทิวะเสปนะอคิงชาเลสิแต่ว่าในวันอุโบสถอันว่าสหายนั้นยังไฟ ไม่ให้โพลงแล้วเนี่ยชาเลสิ ชาเลสิครับระวังคำว่าชาเลสิตัวนี้ มันแปลว่าให้โพลงให้ไหม้ขึ้นให้โพลงนะครับ ให้โพลงตัวนี้ระวัง เสียปอเอาง่ายๆนะครับเสียปอเอาง่ายๆ เอาครับเดี๋ยว มาแปลตาม หางเสียง แปลสรุปจบท้ายแล้วครับแปลสรุปจบท้ายแล้วเดี๋ยวก่อนที่จะเลิกในภาคบ่ายนี้เราก็ดูอีกหนึ่งหน้าเต็มเลยนะครับหนึ่งหน้าในหนังสือเต็มๆนะครับไม่ใช่จบย่อหน้านะ ให้จบที่แถวสุดท้าย อ้าวแปลตามหางเสียงหางเสียงคำสุดท้ายนะครับอปรภาเคในการอันเป็นส่วนอื่น เวฏฺฐทีปกตาปโสอันว่าดาบทชื่อว่าเวฏฐทีปะ กตวากระทำกาลังซึ่งกา เทวราชาเป็นเทวรา เทวราชาเป็นเทวดาผู้พระรา มเหสโขผู้มีศักย์ใหญ่ มเหสโขผู้มีศักดิ์ หุตวา นิปติบังเกิดปาโตลำดับ อัฏฐมาเสครันเมื่อกึ่งแห่งสัมปัตเตถึงพร้อม อิตโรตาปโสอันว่าดาบทนอก อาทิตสวาไม่เห็น อักขิงซึ่ง อัญญาสิได้รู้ อิติ อิติ สหายโกอันว่าสะ เมของกาลกโตเป็นผู้มีกาละอันกระทำอิติดัง อิตโรปิตาปโสอันวดาอิตโรปิใครเนี่ย อิตโรปิเทวราชาอันว่าเทวดาผู้พระราชาแม้นอก โอโลเกตวาแลดู เทวสิริงซึ่งสิริแห่ง อัตโนของ อัตโนนิปตคเนเอวะในขณะแห่งตนบังเกิดแล้วนั้น อุปทาเรนโตใคร่ครวญ กัมมังซึ่ง ทิศวาเห็นกิริยังซึ่งกิริ อัตโนอัน กะตะกะธรรมปัฏฐายะจำเนคขมมะโตแต่การแห่งแต่ การออก แต่การออกกินเตตวาคิด อิติ อิติ อิธานิในการ อิธานิในการอะหังอันว่าคันตวาไป ปัจจิตสามิจาก ปัจจิตสามิจาก สหายการซึ่งสะ มะมะของอิติดังวิชาหิตวาละ วิชาหิตวาละ ตังอัตตภาวังซึ่งอัตตภาพ ตัสสมิงคะเนในขณะ มัคคะมุนหปุริโสวิ มัคคะปุริมัคคะมุนหปุริโสวิยะ ราวกะอันว่าบุรุษผู้หลงแล้วในหน คันตวาไป สันติกังสู่สัมตัสสะตาปัสสะของดาบท อัฏฐาสิได้ยืน วันทิตวาไหว้ อัฏฐาสิได้ยืนเอกมันตังหน้าที่สุดแห่ง อาคาครั้งโสตาปโสอันว่าดาบท อาหากล่าวนางเทวราชังกะเทวดาผู้พระราชา อิติ อิติ ตะวังอันว่า อาคะโตเป็นผู้มา ปุโตฐานะโตแต่ที่ อาสิย่อมอิติดัง เทวราชาอันว่าเทวดาผู้พระรา อาหากล่าวอิติ อิติ พันเตข้าแต่ท่านผู้จา อาหังอันว่า อาหังอันว่า มัคคะมุนหปุริโสเป็นบุรุษผู้หลงแล้วในหนมุตตวา อาคาโตเป็นผู้มา ทูระโตวะแต่ที่ไกล อัมหิย่อมอัมหิย่อมพันเตข้าแต่ท่านผู้จา ปานา ปานา อายุอันว่าพระผู้เป็น เอกโกวะผู้ผู้เดียว เอกโกวะผู้ผู้เดียว วะสติย่อมอิมัสมิงฐาเนในที่ อิมัสมิงฐาเนในที่ กิน กิน โกจิอันว่าใคร อัญโยปิแม้ อัตถิมีอยู่ อัตถิมีอยู่ อิติดัง อิติดัง ตาปโสอันว่าดา อาหากล่าวอาหากล่าวอิติ สหายกรว่าสา เอโกคน เมของ อัตถิมี อัตถิมี อิติดัง เทวราชาอันว่าเทวดาผู้พระรา